โดยส่วนตัวนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของคุณอภิสิทธิ์มานานเนี่ย ผมก็เห็นคอมเมนต์ของหลายๆคนนะครับ คือคอมเมนต์อันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมจะเห็นก็คือจะมีคนคอมเมนต์มาว่า ดีแต่พูด ดีแต่พูด ขออีกรอบนะครับ ดีแต่พูด อ่ะ แต่ผมก็ไม่เคยเห็นใครนะครับ ที่ระบุอย่างชัดเจนว่า คุณอภิสิทธิ์เขาดีแต่พูดเรื่องไหน คือผมก็เห็นมาแต่ว่าดีแต่พูดดีแต่พูด ส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์ที่ใส่เข้ามาแค่3คำนี้ครับ ดีแต่พูด ถ้าสมมุติว่าคุณว่าคนอื่นดีแต่พูด แต่ท้ายสุดคุณไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้ว่าเขาดีแต่พูดตรงไหน คำว่าดีแต่พูดที่คุณปล่อยออกมานั้น มันก็เป็นแค่การบูลลี่เขาเปล่าๆหรือเปล่าครับ เพราะผมก็งงครับ คุณอภิสิทธิ์ดีแต่พูดเรื่องไหนอย่างไร ถ้ามองในมุมหนึ่งตรงกันข้ามกับดีแต่พูดก็คือการรักษาสัจจะคือการที่คำพูดเชื่อถือได้ใช่ไหมครับ เท่าที่ผมจำได้นะครับ คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกและยังเหลือเวลาเป็นนายกอีกเป็นปีเลยนะครับ แต่เขาก็ยอมยุบสภาตามที่เคยรับปากเอาไว้ ทั้งๆที่มีคนทัดทานนะครับ ไม่อยากให้ยุบสภาในตอนนั้นโน่นนั่นนี่ เขาก็บอกว่าเขาต้องทำตามในสิ่งที่เขารับปากเอาไว้
ดิฉันอยากจะเรียนถามท่านแบบถึงก้นบึ้งของหัวใจนะคะว่ารัฐบาลของท่านเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึงเดือนธันวาคมปีนี้ เป็นสิ่งหลายคนชื่นชมอาจารย์ว่าอาจารย์ใจเด็ดที่จะยุบสภา เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่จะเป็นนายกปกติเขาไม่สูญเสียตำแหน่งเขาง่ายๆนะคะถึงแม้จะเหลือ3เก้าอี้เหลือ3ขาเขายังไม่ไปก็มีนะคะ แต่ว่าก็มีคำถามมาในความชื่นชมยินดีหลายคนก็อยากจะเลือกตั้งกระแสส่วนใหญ่อยากจะเลือกตั้งนะคะอาจารย์แต่ว่าด้วยเหตุที่ว่าตอนนี้ประเทศชาติของเรากำลังเจอวิกฤตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเขาพระวิหารและชายแดนไทยกัมพูชาปกติแล้วตำราพิชัยสงครามเขาจะไม่เปลี่ยนม้ากลางน้ำเชี่ยวเขาจะไม่เปลี่ยนผู้นำในขณะที่ประเทศชาติมีปัญหาเพราะฉะนั้นคำถามคือ 1อาจารย์ตัดสินใจยังไงในเรื่องนี้ มี ลึกๆเนี่ยอาจารย์คิดยังไง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้พูดมาโดยตลอด ว่าไม่ได้ตั้งใจในการที่จะอยู่ครบวาระ นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกตรงๆว่าก็จะมีคนจำนวนมากไม่เชื่อ นะครับเพราะโดยปกติก็อย่างที่คุณฟองสนานพูดว่าคนที่อยู่ในอำนาจนั้นก็ไม่ค่อยอยากที่จะมาตัดวาระของตัวเองหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ผมเชื่ออย่างนั้นมาโดยตลอด ว่าถ้าหากว่าสามารถที่จะทำ สภาวะแวดล้อมให้มันเดินไปข้างหน้าด้วยการเลือกตั้งได้เนี่ยก็อยากจะทำ นะครับ ก็เป็นที่น่าแปลกอย่างหนึ่ง ว่าคนที่เรียกร้องมากที่สุดให้เลือกตั้งก่อนหน้านี้เนี่ย คือคนที่ไม่ยอมทำให้บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ควรจะไปเลือกตั้ง อันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายที่ยื้อมาตลอดเพราะว่าตั้งแต่ก่อนนู้นผมก็เคยเสนอตั้งแต่ปลายปี52นะครับ บอกว่าเอาอย่างนี้สิมีเรื่องรัฐธรรมนูญที่นั้นที่ยังติดใจกันอยู่ไปทำประชามติทำเสร็จแก้ตามประชามติแล้วก็ไปเลือกตั้ง ก็ไม่เอา นะครับต่อมาเสนอว่า สักประมาณ6เดือน9เดือนไม่เอานะครับช่วงที่มีการชุมนุมกำหนดวันกันไปเลย14พฤศจิกายนไม่เอาอีก นะครับก็เป็นเรื่องแปลกอยู่
ถ้าท่านบอกว่าจะอยู่ไม่ได้เพราะจะต้องไป ปิดล้อมกันอะไรกันอันนั้นก็เกินเส้นสิทธิการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญ หลายเรื่องท่านพูดเนี่ยท่านอ้างต่างประเทศ ผมก็อ้างต่างประเทศได้เหมือนกันนะครับการเมืองในต่างประเทศประเทศส่วนใหญ่ครับกฎหมายการชุมนุมสาธารณะที่จะใช้สิทธิ์ลักษณะที่เขาตีความว่าข่มขู่คุกคาม จริงๆในกฎหมายหลายประเทศที่เป็นแม่แบบประชาธิปไตยใช้คำว่าก่อให้เกิดความกลัวกับบุคคลนั่นก็ผิดกฎหมายแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็นประชาธิปไตยกันจริงๆเนี่ยผมถึงบอกว่ามาตั้งหลักกันครับ ผมไม่อยู่ครบวาระได้ ยุบสภาได้ แต่มาทำเรื่องอื่นๆให้มันเป็นไปตามแก่นของประชาธิปไตยดีไหม เพราะวันนี้สิ่งที่เราต้องการคือความปกติสุข ท่านเสนอว่ายุบสภาทันที เปลี่ยนมาเป็น15วัน ผมก็บอกว่าด้วยเหตุผลของผมเนี่ยการยุบสภาในเวลา15วันไม่แก้ไขปัญหาได้ไตร่ตรองกันแล้วปรึกษากันแล้วแต่ยินดีที่จะจัดให้มีการเลือกตั้ง โดยไม่อยู่ครบวาระบนพื้นฐานการมาทำความเข้าใจกันต่อไปว่ามีอะไรบ้างที่สังคมนี้ควรจะได้ทำด้วยกันแล้วก็นำไปสู่การยุบสภา ผมนี่เป็นความรับผิดชอบของผมที่มีต่อบ้านเมืองว่านั่นคือทางออกที่ผมว่าดีที่สุดถ้าท่านสนใจ ว่าจะมาคุยกันต่อว่าเอาอะไรบ้างที่ต้องทำจะใช้เวลากันเท่าไหร่ เราก็คุยกันต่อแต่ถ้าท่านยืนยันว่าต้องภายใน15วันผมก็คิดว่ายังไงเราก็คงมองไม่ตรงกันก็ท่านเอง
แล้วก็พอตอนนี้ กำลังเดินหน้าสู่การเลือกตั้งก็จะมีกลุ่มอื่นๆโผล่ขึ้นมาอีกบอกอย่าเลือกตั้งนะเพราะอย่างนั้นอย่าเลือกตั้งนะเพราะอย่างนี้ คือผมอยากจะบอกก่อนว่าที่ตัดสินใจเนี่ยเพราะผมเชื่อจริงๆว่า มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศ นะครับไม่มีใครรู้ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไร และผมก็ไม่ใช่คนที่จะหลอกตัวเองว่า เลือกตั้งแล้วแปลว่าทุกอย่างสงบเรียบร้อยไม่ใช่ แต่ต้องถามว่า ระหว่างเลือกตั้งกับไม่เลือกตั้ง อะไรจะดีกว่าสำหรับประเทศ พอถึงผมไม่ยุบสภานะครับสิ้นธันวาก็ต้องไปเลือกตั้งกันอยู่ดีนะครับมันอยู่ในกติกาของบ้านของเมืองของเราแล้วเราเป็นระบอบประชาธิปไตย นะครับผมยัง คือเราพูดเสมอว่า ระบบเลือกตั้งไม่ใช่แปลว่าเป็นประชาธิปไตย แต่ไม่มีประเทศประชาธิปไตยไหนในโลกที่ไม่เลือกตั้ง ยังไงก็ต้องไปเลือกตั้งนะครับส่วนที่บอกว่า ยังไม่ควรเลือกตั้งตอนนี้และกังวลเรื่องสถานการณ์กัมพูชาเนี่ยนะครับผมก็ขอ เรียนว่า ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย คือการทำงานแม้ในช่วงของการยุบสภาเนี่ย รัฐบาลก็ยังทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศ นะครับ สิ่งเดียวที่เขาห้ามจริงๆก็ไม่บางส่วนห้ามในรัฐธรรมนูญ บางส่วนก็เป็นเรื่องของมารยาททางการเมือง ก็คือว่าพึงเคารพ เจตนารมณ์ของประชาชนซึ่งกำลังจะแสดงออกผ่านการเลือกตั้งเท่านั้น นะผมจึงย้ำเสมอว่าไม่ใช่ว่ายุบสภาอาทิตย์หน้าและอาทิตย์ต่อไปประเทศไทยไม่มีรัฐบาลไม่ใช่ นะครับแล้วก็ผมก็ได้ย้ำกับรัฐมนตรีทุกคนนะครับว่า ตราบเท่าที่อยู่ในตำแหน่งต้องทำหน้าที่ มีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรจำเป็นที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศทำก็ต้องทำ
ผมถามครับคนทั่วไปอะครับ ถ้ายังมีเวลาที่จะเป็นนายกได้อีกเป็นปีเนี่ย คนส่วนใหญ่จะยุบสภาไหมครับ แล้วอย่างในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ปี62เนี่ย อ่ะสสได้ไม่ถึง100เขาก็ลาออกจาก การเป็นหัวหน้าพรรค ตามที่ได้รับปากเอาไว้ แล้วเมื่อ คนในพรรคของเขา ตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลทั้งๆที่ในช่วงเลือกตั้งเนี่ยก็ได้หาเสียงกับชาวบ้านเอาไว้ว่าจะไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจเนี่ย ตัวคุณอภิสิทธิ์เอง ก็ได้แสดงความรับผิดชอบ ด้วยการลาออกจากการเป็นสส คือเป็นสสอยู่นะครับแล้วเขาลาออกเนี่ย บางคนเนี่ยโอ้โหกระเฮี้ยนกระหืออยากจะเป็นสสมากๆทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะได้เป็นสส แต่คุณอภิสิทธิ์ลาออกจากการเป็นสส เพื่อที่จะได้ แสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน อันนี้คือคนที่ดีแต่พูดเหรอครับ คุณอภิสิทธิ์เองก็เคยถามครับ เอ้าถ้าบอกว่าเขาดีแต่พูด ยกตัวอย่างมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าดีแต่พูดเรื่องไหน เพราะเรื่องต่างๆที่เขาเคยรับปากเอาไว้เขาก็ทำหมดอะครับ
และที่เขาบอกว่าคุณอภิสิทธิ์ดีแต่พูดนะครับ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มาจากเวลาที่มีการถกกันใช้เหตุใช้ผลกันสุดท้ายก็จะอ้างว่า ผมพูดไม่เก่งนี่ไม่เหมือนคุณอภิสิทธิ์เลยผมก็บอกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้เล่นสมบัติสำนวน ผมเอาเหตุผลผมเอาข้อเท็จจริงมาว่ากัน นะครับ แล้วถ้าหากว่า คุณเถียงสู้ผมไม่ได้หรือไม่มีเหตุผลที่มาหักล้างผมแล้วคุณก็ใช้วิธีนี้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าคำว่าดีแต่พูดบอกว่าผมพูดแล้วผมไม่ทำเนี่ยผมก็แปลกใจ เพราะเวลาผมถามกลับไปว่าเรื่องไหนล่ะที่ผมพูดแล้วผมไม่ทำ ก็ไม่เห็นเขาตอบได้ นะครับผมทำงานภายใต้ข้อจำกัด มหัศจรรย์มากนะครับทั้งวิกฤตเศรษฐกิจโลกที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่ง ส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้นะครับในบางประเทศเนี่ย
อืม
วิกฤตการเมืองที่อาจารย์พูดแล้ว นะครับแต่สิ่งที่ผมสัญญาไว้ตอนเลือกตั้งตอนนั้นนะครับ99วันเรียนฟรี เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ มีระบบอสม.ที่มีค่าตอบแทนผมทำเสร็จหมดนะ
อืม
เสร็จหมดในกำหนดเวลาหลังจากที่ผมไม่เป็นนายกด้วย
ครับ
นะครับนี่ก็ผมก็บอกว่าผมก็พยายามทำแต่ถามว่าผมได้ทำอย่างที่ผมตั้งใจ โอ้โหผมว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ยังน้อยอยู่เพราะวันนั้นผมมีหน้าที่กอบกู้วิกฤตประคับประคองสถานการณ์ให้มันเดินไปได้นโยบายหลายเรื่องที่พูดเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องต่อยอดไอ้เรียนฟรีอย่างเดียวมันไม่พอหรอกมันต้องมีเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรต่างๆประกันรายได้อีกเรื่องหนึ่งนะที่ความจริงไม่ได้พูดด้วยทำเลยเพราะเห็นว่าจำนำข้าวมีปัญหา
อืม ครับ อืมอืม อืม
วันนี้จริงๆเราก็อยากจะต่อยอดให้มันมีความชัดเจนมั่นคงเป็นระบบมากขึ้นอสม.วันนี้มันไม่ใช่แค่ค่าตอบแทนต้องมีระบบไปดูแลผู้สูงอายุ
อืม
นะครับ เบี้ยยังชีพเราก็พยายามพัฒนากองทุนเงินออม
อืม
พัฒนาระบบการออมเพื่อรองรับสังคมสูงวัยกับชราภาพเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันยังทำไม่เสร็จ นะครับผมก็พูดเสมอว่า ยังไม่ได้มีโอกาสสร้าง นะครับเข้าไปซ่อมเข้าไปเริ่มต้นเข้าไปวางรากฐานนะครับก็อยากจะสร้างในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ยืนยันว่าถ้ามีโอกาสก็จะสร้างแน่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์กันไป
เพราะฉะนั้น ถ้าไม่สามารถที่จะยกอ้างเหตุผลอะไรออกมาและพูดตามๆคนอื่นว่าดีแต่พูดดีแต่พูดเนี่ย มันไม่ต่างกับการเอาน้ำลายคนอื่นมาพ่นต่อนะครับ เวลาที่เห็นคอมเมนต์ดีแต่พูดดีแต่พูดดีแต่พูดเนี่ย ผมอดที่จะสงสัยไม่ได้ครับว่าพวกเขาอะ ดีแต่พิมพ์หรือเปล่า